สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการจัดอันดับ expansion pack ของ The Sims 4 นะครับ อันนี้จะเป็นการจัดอันดับจากประสบการณ์ตรงในการเล่นทุกแพ็คของผมนะครับ ผมจะใช้ตัวอย่างของทาง Official ให้ดูด้วยนะ ผสมกับการเล่นจริงนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นภาพโดยรวมของแพ็คนั้นๆด้วย โอเค เราไปดูกันเลยนะ อันดับแรกนะครับที่ผมมองว่าไม่สนุกเลยนะครับ ก็คือ Get Famous นะครับ ภาคนี้จุดเด่นคือเราสามารถเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะครับ แล้วก็ทำได้จากหลายวิธี เช่น เป็นนักวาดภาพ นักดนตรี หรือว่าเป็นดารานะครับ ทีนี้เราเป็นคนดังแล้วเนี่ย เวลาไปไหนมาไหนคนเขาจะเข้ามากรี๊ดกัน แล้วเขาจะไม่ได้ทำกับเราเหมือนเราเป็นคนปกติอะครับผม แรกๆอะมันก็จะตลกดีนะครับ แต่ว่าแป๊บๆก็เบื่อ แล้วภาคนี้นะครับมีอาชีพ Active อาชีพใหม่ก็คืออาชีพนักแสดงใช่ไหมแต่ผมว่าไม่ค่อยสนุกนะครับ ลองดูนะครับ เวลาเราไปเขาจะบอกเราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะแค่เข้าไปคุยกับคนนั้นทีคนนี้ที ฝึกการแสดง ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วใช่ไหมก็ไปบอก director นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าฉาก แล้วพอเข้าปุ๊บนะครับ ก็กดตรงเครื่องหมายกากบาท เขาก็จะไปแสดงบทบาทต่างๆของเขา แต่มันไม่มีอะไรเลย แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนกับการแสดงจริงๆอะ บางทีมันไม่เข้ากันเลยด้วยซ้ำอะครับผม น่าเบื่อด้วยนะครับ ภาคนี้แผนที่ก็ไม่ดีอีก ต่อไปนะครับคือ Pack Get to Work แพ็คนี้นะครับเป็นแพ็คแรกที่ออกมาเลย แล้วก็เป็นแพ็คที่ผมเคยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถไปทำงานกับซิมได้นะครับ เฉพาะบางอาชีพนะ มี 1 หมอนะครับ 2 นักวิทยาศาสตร์ 3 นักสืบ แต่ว่าอาชีพที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ก็คืออาชีพนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราสามารถได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์หลายอย่างเลย โดยเฉพาะซิมเรนะครับ ซึ่งซิมเรเนี่ยคือปืนที่สามารถแช่แข็งซิมคนอื่นได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดนะครับ ก็จะมีพลังต่างๆมากมาย เช่น สะกดจิตทำให้หลับนะครับ พอเรายิงไปสักพักนะ ซิมที่เรายิงก็จะง่วง แล้วก็เดินไปหาที่นอนทันทีเลย มีหลายอย่างนะครับ ต้องลองไปเล่นกันดูเอง ทีนี้ตอนที่แพ็คนี้ออกมาแรกๆนะตอนนั้น ตัวเกมมันไม่มีพลังอะไรวิเศษนะครับ อยู่ๆมีปืนแช่แข็งได้อะโอ้โห ผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ แต่สำหรับคนที่ซื้อตอนนี้นะ มันมีทั้งแวมไพร์ซึ่งเป็นเกมแพ็คด้วย ถูกกว่าอีก นักเวท หมาป่า นางฟ้าอย่างเงี้ย มันมีตัวเลือกหลากหลายมากๆเลยครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากไปทำงานกับซิมล่ะ เราก็สามารถเป็นเจ้าของกิจการได้นะ แต่ถ้าเกิดมีแพ็คนี้อย่างเดียวนะครับ เราต้องซื้อกิจการเท่านั้นนะครับ เวลาเปิดร้านจะต้องเดินทางไปที่ร้านด้วย แล้วพอเวลาปิดร้านก็ต้องกลับบ้านอีก จริงๆ คือคล้ายๆกับเราไปทำงานนั่นแหละนะครับ ในร้านจะขายอะไรก็ได้นะ จะขายรูปภาพที่ซิมเราวาดภาพก็ได้ หรืออย่างร้านนี้ที่ผมทำนะครับ ก็คือขายเสื้อผ้า คือดูนะ เหมือนอาจจะสนุกใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราเล่นจริงอะครับ มันวุ่นวาย ถ้าอยากเปิดร้านนะครับ แนะนำซื้อภาค Hobby and Business ดีกว่า ทีนี้ข้อเสียที่เด่นมากๆของภาคนี้ก็คือแผนที่ ดูนะครับ อันนี้คือแผนที่ของ expansion pack นะ ราคาก็แพงด้วยนะครับ แต่ว่ามีแค่นี้เล็กมากๆเลย ไม่สมกับราคาเลยนะ ข้อเสียอีกอย่างนะครับสำหรับคนที่ซื้อตอนนี้อย่างที่บอกไปก็คือมันมีแพ็คใหม่อ่ะที่แทบจะเหมือนกันเลยก็คือ The Business and Hobby นะครับ แล้วแพ็คนั้นอ่ะทำโอ้โห เปิดร้านได้ดีกว่าสนุกกว่ามากเลย ต่อมาคือ High School Year นะครับ แพ็คนี้จะเป็นชีวิตในโรงเรียนสำหรับซิมวัยรุ่น เวลาต้องไปโรงเรียนนะครับ เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราว่าเราจะเล่นซิมที่โรงเรียนไหม ใน 1 วันเราจะเรียนเพียง 2 วิชานะครับ แล้วก็จะคั่นด้วยพักกลางวัน ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนหรือทำตัวไม่ดีก็อาจจะไม่จบการศึกษาได้นะ หลังเลิกเรียนนะครับ เราก็สามารถเข้าชมรมต่างๆได้ เช่น ชมรมเชียร์ลีดเดอร์ หรืออเมริกันฟุตบอล แต่ทีเนี้ยผมให้อยู่ระดับล่างๆนะครับ เพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยสนุกนะครับผมซื้อมายังรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยล่ะ ผมเดาว่าอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่คุ้มก็คือซิมที่ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นเป็นครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหมดเวลาไปกับลูกเราก็ไม่ได้เล่นคนอื่นๆ ยิ่งตอนหลังนะครับ ซิมผมเปิดร้านขายขนมที่บ้านด้วย ผมก็อยากเล่นอันนั้นมากกว่าใช่ไหม คือต้องยอมรับอะครับว่าซิมที่เราเล่นบ่อยๆเนี่ย มักจะอยู่ในช่วงอายุที่โตแล้ว มีกิจกรรมหลายอย่างที่สนุกกว่าซิมวัยรุ่นใช่ไหม ส่วนซิมวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆเท่านั้นเอง คนไทยก็ไม่มีงานพรอมอีกอะเอาจริงๆเนาะ มันก็ไม่รู้สึกอินเวลาเราเล่นนะครับผม ต่อไปคือ Love Stuck นะครับ แพ็คนี้ส่วนตัวนะครับ ผมว่าไม่คุ้ม <laughs> บอกเลย ระบบที่เพิ่มเข้ามาส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับความรักนะครับ การออกเดท เช่นระบบการวางแผนออกเดทนะครับ เราเลือกสถานที่ที่จะไปออกเดทได้นะครับ เลือกวัน แล้วก็ชวนซิมไปออกเดท พร้อมกันได้มากกว่า 1 คนได้นะ มี skill ใหม่ก็คือ skill ความโรแมนติกนะครับ มีแอนิเมชันใหม่ที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ ก็คือการเต้นยั่วยวน โอ้โห เซ็กซี่เลยเนาะ มีแอปหาคู่ด้วยนะครับ อันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นระบบเดียวที่ผมคิดว่าสนุกนะครับ แล้วก็ตลกดี ทีนี้มันมีหลายอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ เช่น แผนที่ใหม่เป็นแผนที่ที่เล็กๆนะครับ มีที่สร้างบ้านน้อยด้วย มันคล้ายกับเกมแพ็คแพ็คหนึ่งอะครับ ชื่อว่า My Wedding Story แล้วแพ็คนั้นนะครับ เป็นแพ็คที่ผมชอบเล่นซะด้วยอ่ะ ผมเลยเห็นความใกล้เคียงชัดมากๆเลย หลายอย่างเหมือนกันมากนะครับ เหมือนเขาเอาแพ็คนั้นมาทำเป็น แพ็คเนี้ยครับผมแล้วก็เพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆเข้าไปนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในแพ็คนี้กับราคาบอกเลยว่าไม่คุ้ม ถึงแม้ผมจะชอบแอป Cupid นะครับ ผมก็คิดว่าไม่คุ้มจริงๆ อันนี้ผมให้ดูแผนที่ของ My Wedding Story นะครับ บรรยากาศดีโรแมนติกนะครับ สวยกว่ามากเลยใช่ไหมลองดูนะครับ แพ็คนี้ทำให้ผมรู้สึกโมโหอ่ะเหมือนเขารู้สึกว่ายังไงคนก็ต้องซื้ออ่ะ ไม่ตั้งใจทำก็ได้นะ ต่อไปคือภาค Horse Ranch นะครับ จุดเด่นของภาคนี้ก็คือม้านะครับ เราสร้างม้าได้ตั้งแต่ตอนสร้างตัวละครเลยนะครับ อยากได้นะม้าแนวแฟนตาซีหน่อยนะครับ เราก็เปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลย แต่จะเลี้ยงม้าจริงๆอ่ะต้องมีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ต้องมีคอกม้าให้เขาด้วย ต้องมีพื้นที่วิ่งเล่นให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็เสียเวลาดูแลเยอะนะ เราขี่ม้าได้นะครับ แล้วก็เอาม้าไปแข่งขันได้ในแผนที่ใหม่นะ สัตว์อีกอย่างที่เพิ่มเข้ามาก็คือลูกแพะแล้วก็ลูกแกะ ซึ่งน่ารักมากๆเลย แต่ว่าจริงๆ ภาคนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับผม ของที่เพิ่มเข้ามาไม่เยอะมากนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบม้าอะไรมากมายด้วย ชอบอย่างเดียวก็คือมันขี่ได้แล้วก็สนุกดีนะครับ ให้พูดจากใจจริงเลยอ่ะภาคนี้ควรจะเป็นเกมแพ็ค แต่ผมเดาว่าเกมแพ็คอ่ะมันอาจจะขายได้ราคาไม่ดีครับผม เพราะว่าราคามันถูกกว่าเท่าตัว สังเกตนะเกมแพ็คภาคสุดท้ายที่ออกมานานแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าจริงๆ ภาคนี้จริงๆอ่ะเขาอาจจะทำเป็นเกมแพ็คด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนใจไง คือแบบว่ายังไงคนก็ซื้ออยู่แล้วเกมมันดังใช่ไหม ต่อไปคือ Growing Together นะครับ แพ็คนี้เป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับที่ไม่ได้สำหรับทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่าแพ็คนี้จะคุ้มสำหรับคนที่ชอบเล่นครอบครัว หรือ Legacy Gameplay เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของแพ็คนี้นะครับคือจะเป็นกิจกรรมวัยทารก วัยหัดเดิน วัยเด็ก แล้วก็วัยชรา เช่นเขาเพิ่มนิสัยทารกเข้าไปนะครับ โดยจะมีนิสัยถึง 18 ชนิดเลย นิสัยเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในระหว่างที่เขาโตขึ้นมา นั่นหมายความว่าถ้าจะให้คุ้มนะครับ ซิมเราควรจะมีลูก คือต้องเกิดแก่ตายได้ครับผม ไม่งั้นเราสร้างซิมขึ้นมาหล่อๆสวยๆใช่ไหม บอกเลยว่าไม่คุ้ม อีกระบบหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของภาคนี้ก็คือ Milestone ระบบนี้จะเหมือนการบันทึกเหตุการณ์สำคัญในการเติบโตตั้งแต่แรกเกิดเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นน่ะ ผมรู้สึกว่าระบบนี้ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนเขาทำแบบไม่ตั้งใจอะครับผม คือเขาจะบอกเหตุการณ์แต่ไม่ได้มีรูปหรืออะไรให้เรานึกถึงเหตุการณ์นั้นได้เลย ได้โปรโมชั่นครั้งแรกใช่ไหมก็ไม่ได้บอกว่างานอะไร ดีหน่อยตรงที่มีลูกคนแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าลูกชื่ออะไรนะครับ แต่แต่งงานเขาก็ไม่ได้บอกอีกว่าแต่งกับใคร คือมันไม่ละเอียดใช่ไหมปกติเราเล่นนะครับ เราจะถ่ายรูปอยู่แล้วอะถ้าเราชอบครอบครัวนี้เนาะ ต่อไปนะครับคือ Enchanted by Nature จุดเด่นคือเราสามารถเป็น fairy ได้นะครับ fairy จริงๆก็เหมือนกับซิมปกติอะแหละ แต่ว่าเขาจะมีปีกบินได้นะ แล้วก็สามารถย่อตัวลงเล็กๆนะครับ เพื่อนอนในสิ่งของบางอย่างได้ เช่นนอนบนเปียโน หรือนอนที่บ้านตุ๊กตาก็ได้นะ ปีกของ fairy มีหลากหลายให้เลือกนะครับ แล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย มีอาชีพใหม่ก็คืออาชีพนักธรรมชาติวิทยา แล้วก็มีเมืองใหม่นะครับ ซึ่งในเมืองใหม่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับ ผมลองอยู่แล้วนะ ผมก็ไม่ชอบแบบก็ย้ายออกมานะครับ แล้วมันแล้วแต่คนนะของพวกนี้ครับผม ทีเนี้ยในแพ็คนี้มันมีระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบโรคติดต่อ โอ้โห ระบบนี้เป็นระบบที่ผมเซ็งแล้วก็ไม่ชอบเลย โรคติดต่อเนี่ยเราสามารถให้ fairy รักษาได้นะครับ หรือจะให้อาชีพใหม่รักษาก็ได้ แต่ทีเนี้ยที่ผมว่ามองว่ามันไม่สนุกอ่ะ เพราะว่าเวลาเราเล่นจริงๆนะ คือลองจินตนาการเนี่ยเราเล่นไปนะครับ เราก็จะถ่ายรูป อยู่ดีๆจะถ่ายรูปปุ๊บเห็นตัวซิมเราอ้าวมันมีตัวปุ่มๆขึ้นมา หรือบางทีตัวแดงแป๊ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรแปลกๆมันก็ถ่ายไม่ได้อ่ะใช่ไหมบางทีเพราะว่าเวลาเราเล่นน่ะเราไม่เห็นไงครับ เพราะว่าเราซูมไกลหน่อยใช่ไหม พอเราจะถ่ายรูปเราซูมเข้าไปใกล้ๆไงอ้าวมีตัวซิมมีจุดๆนิดๆเล็กๆอย่างเงี้ยครับผม มันก็ไม่สวยอ่ะใช่ไหม นะครับผม ต่อไปนะครับคือ Snowy Escape ภาคนี้นะครับมีแผนที่ใหม่เป็นที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆด้วยเช่นการเล่นสกี สโนว์บอร์ดนะครับ แล้วก็การปีนเขา มีการกินแบบใหม่นะครับ คือการกินชาบูที่ว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยล่ะ แต่ว่าบางคนนะอาจจะไม่ชอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชอบทำอาหารหลายๆเมนูอ่ะ มีการลงอ่างออนเซ็นนะครับ ที่ถ้าเกิดเราจะใช้บริการ เราก็ต้องอาบน้ำล้างตัวก่อน โอ้โห สมจริงใช่ไหม แล้วก็ถึงจะค่อยลงอ่างได้นะ มันก็จะได้อารมณ์การไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับผม ระบบอีกอย่างก็คือไลฟ์สไตล์ ถ้าเราทำกิจกรรมไหนบ่อยๆนะครับ เราก็จะได้ไลฟ์สไตล์มานะครับ เช่น ถ้าเราชอบกินกาแฟ เราก็จะได้ไลฟ์สไตล์ติดกาแฟมา อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือตู้กาชา ตู้นี้เราจะเอาไว้กดเปิด figure นะครับ มีอยู่ 18 แบบด้วยกัน มันจะสุ่มมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าได้มาแล้วอ่ะ ก็ต้องเปิดดูว่าจะได้ figure ตัวไหน พอกลับบ้านนะครับ เราสามารถเอากลับไปตั้งโชว์ได้ แพ็คนี้ถึงผมจะชอบมากๆเนี่ย ตอนออกมาใหม่ๆนะ แต่ว่าหลังๆผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่ค่อยได้มาเที่ยวที่นี่ ถ้าเกิดว่าเที่ยวอ่ะ ส่วนใหญ่ผมจะไปเป็นเกมแพ็คป่า หรือว่าไปแพ็คทะเลก็คือ City Living มากกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ต่อมานะครับคือ Eco Lifestyle นะครับ จุดเด่นของภาคนี้คือระบบ Eco Footprint ระบบนี้จะมีผลต่อสภาพแวดล้อมในเมืองนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 สถานะก็คือ 1. สภาพแวดล้อมปกติก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ 2 คือ Industrial คือสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม เช่นนะครับ เราใช้วัสดุในการก่อสร้างบ้าน ที่เป็นผลเสียต่อโลกนะครับ ถ้าเมืองเราอยู่ในสถานะนี้นะครับ อาจจะมีฝนตกเป็นกรด หรือสภาพอากาศมีมลภาวะเยอะนะครับ ก็จะทำให้คนไอแห้งๆ และสถานะที่ 3 ก็คือสถานะ Green นะครับ สถานะนี้จะทำให้เมืองเขียวสะอาดนะครับ ซิมก็มักจะรู้สึกผ่อนคลาย โดยจะได้สถานะ Green นะครับ จากการที่ทุกคนในเมืองใช้พลังงานสะอาด เช่นใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือที่เก็บน้ำค้าง แล้วจะทำยังไงล่ะให้ทุกคนในเมืองคิดแบบเรานะครับ ก็จะเป็นระบบใหม่อีกระบบคือการโหวต เราสามารถโหวตได้ที่บอร์ดนี้นะครับ ทีนี้ความเห็นผมตอนแรกผมชอบมากๆเลย เพราะว่าชอบวอลเปเปอร์ของภาคนี้นะครับ หรือว่าพื้นไม้อะไรประมาณนี้ครับผม ที่มากับภาคนี้มันสวยนะครับ แต่พอผมเล่นจบไปแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆอ่ะ แถมผมรู้สึกว่ามันยุ่งยากตรงที่เราจะซื้ออะไรให้ซิมก็ต้องคอยระวัง ไม่งั้นเดี๋ยวจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะปิดระบบ Eco Footprint นะครับที่ option ของเกมด้วย ต่อไปคือภาค Cat and Dog นะครับ คนที่ชอบสัตว์เลี้ยงนะครับ จะชอบภาคนี้แน่นอน เราสามารถสร้างครอบครัวนะครับ แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยงตอนที่สร้างได้เลย หรือว่าจะรับสัตว์มาเลี้ยงทีหลังก็ได้นะครับ แล้วเกมเขาทำดีนะครับ คือเขามีสายพันธุ์ทั้งหมาและแมวถึง 170 สายพันธุ์เลยนะ หรือว่าเราจะสร้างหมาแมวสายพันธุ์ใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสัตว์นะครับ เราต้องดูแลเขาให้ดีนะ ให้น้ำให้อาหารอาบน้ำนะครับ รวมถึงให้เวลากับเขาด้วย เช่นถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงหมานะครับ เราก็ต้องพาหมาไปเดินเล่น ฝึกให้เขาฉี่ถูกที่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแมวก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาไม่ดีนะครับ แมวเราก็อาจจะหนีไปเลยก็ได้นะ ทีนี้แพ็คเนี้ยผมเจอบั๊ก2รอบแล้วนะครับ ที่ลงเกมอ่ะ คือไม่รู้ว่ามีใครเป็นแบบผมไหมนะครับ คือเข้าเกมไป แผนที่ก็จะโล่งเลย แล้วสัตว์ก็จะไม่มีขนนะครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดเลย วิธีแก้เนี่ยคือลงแพ็คใหม่นะครับผม ถ้าใครเล่นใน Steam ก็แค่กดติ๊กแพ็คนี้ออก แล้วก็ install ใหม่นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมซื้อเกมนี้นานมากๆแล้วใน Origin หรือสมัยนี้ก็คือแอป EA นะครับ ใครเป็นแบบผมนะต้องลงทั้งหมดใหม่เลยครับผม ต่อไปคือ Discover University นะครับ ภาคนี้จริงๆผมชอบนะ แต่ก่อนเนี่ยทุกซิมที่มาจากครอบครัวหลัก ผมจะให้เรียนมหาลัยหมดเลย แล้วส่งไปอยู่หอพักมหาลัยนะครับ เพราะว่าการอยู่หอพักมหาลัยอ่ะมันคือการเล่นแบบใหม่ คือเราอยู่กับเพื่อนคนอื่นๆนะครับ ที่เราไม่สามารถบังคับได้ แล้วเขาก็จะทำอะไรของเขาไป แล้วระหว่างนี้แหละนะครับ เราจะได้เพื่อน ได้ทักษะได้ในด้านที่เราเรียนไปในตัว มันเป็นการเพิ่มอารมณ์ในการเล่นนะครับผม วิธีการเล่นในมหาลัยจะแตกต่างจากการเล่นปกตินะครับ เพราะว่าในมหาลัยจะเหมือนเกมแนว RPG ที่เราต้องจัดการเวลาให้ดีๆ เช่น Persona แบบนี้ ไม่งั้นอาจจะเรียนไม่จบเลยนะ ใครมีแพ็ค Get Together นะครับ จะสนุกยิ่งขึ้น เพราะเอาจริงๆอ่ะ เวลาเราเรียนมหาลัยนะครับ คนมักจะเกาะกันเป็นกลุ่ม กลุ่มใครกลุ่มมันจริงไหม Get Together อ่ะจะทำให้เราสร้างคลับขึ้นมาเช่น คลับการทำการบ้านนะครับ แล้วก็เลือกเพื่อนเราเข้าไปในคลับใช่ไหมพอเราเรียนเสร็จปุ๊บ เราก็กดเริ่มคลับ ทุกคนก็จะมาทำการบ้านกับเรานะครับ พูดคุยกันหรือไปทำกิจกรรม ตีปิงปองแบบนี้เล่นหมากรุก ให้ความรู้สึกสมจริงมากๆเลยใช่ไหมไม่งั้นซิมเขาจะเดินไปมานะครับ หรือบางทีหายไปเลยต้องโทรเรียก ภาคต่อมาคือ City Living นะครับ แพ็คนี้เป็นแพ็คที่ผมชอบมากๆอีกเหมือนกัน ใครชอบใช้ชีวิตในเมืองนะครับ ต้องแพ็คนี้แน่นอน เราจะได้ที่อยู่แบบใหม่มานะครับ ก็คืออพาร์ตเมนต์ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากสร้างอพาร์ตเมนต์นะ มันจะมีภาค For Rent ซึ่งคล้ายๆกับภาคนี้เลยนะครับ จะต่างกันตรงที่แผนที่ของภาคนี้มีเทศกาลต่างๆ ให้ทำมากมาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือแผนที่นะครับ
Habinka Quib Bayume Dimba Yak.
ในแผนที่ของภาคนี้นะครับ ใน City Living เนี่ย ก็จะเป็นคอนโดเหมือนในเมืองใหญ่ๆนะครับ มีห้องหลากหลายให้เลือกเลย ภาคต่อไปก็คือ Island Living นะครับ ภาคนี้จุดเด่นที่สุดก็คือแผนที่ใหม่ เมืองใหม่นะครับ เป็นเกาะเขตร้อนสวยมากๆ อารมณ์ประมาณไปเที่ยวภูเก็ตหรือฮาวายประมาณนั้นเลย บรรยากาศดีนะครับ วิวสวยจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอยู่ที่นี่นะครับ จะมาพักผ่อนวันหยุด หรือมาเล่นทะเลแล้วกลับบ้านก็ได้นะครับ แผนที่นี้จะไม่มีหิมะนะ ต้องบอกก่อนนะครับ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างนะครับ เช่น snorkel ก็จะเป็นการว่ายน้ำดูปะการังแบบนี้นะครับ ก็ว่ายไปเรื่อยๆ พักผ่อนนะครับ หรือว่าจะไปว่ายน้ำลึก ซิมเราก็จะหายไประยะเวลาหนึ่งเลย นานเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเล่นน้ำกับปลาโลมาได้ด้วยนะ โลมาเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับในเกมนี้ แต่ไม่ได้เลี้ยงที่บ้านนะครับ เราต้องเรียกเขามาในทะเลเท่านั้น ผูกสัมพันธ์กับเขานะครับ แล้วก็เล่นกับเขา เช่นให้กระโดดลอยตัวเหนือน้ำนะครับ ก็ได้นะ เจ๋งดี ทีนี้กิจกรรมบนบกเนี่ยมันมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่น่าสนใจก็คงไม่พ้นการเต้น fire dance แบบนี้แหละ มันก็เจ๋งดีเนาะ จุดเด่นอีกอย่างก็คือในภาคนี้เราเป็นนางเงือกได้นะครับ แต่ว่าให้พูดตรงๆเนี่ยจริงๆเป็นนางเงือกมันไม่มีอะไรหรอกครับผม ไม่เหมือนเป็นแวมไพร์อ่ะที่ได้พลังวิเศษต่างๆมานะครับ เราก็ต้องอัพใช่ไหม นางเงือกอยู่ในน้ำว่ายน้ำไปมา พลังวิเศษของนางเงือกที่ผมนึกได้นะครับ ก็คือสามารถเรียกปลาโลมาได้ ปกติซิมเราต้องผูกสัมพันธ์ก่อนไง นางเงือกคือเรียกได้เลย หายใจในน้ำได้นะครับ ว่ายน้ำได้เร็วกว่าคนปกติ แล้วก็เวลาที่ฝนตกนะครับ เขาจะไม่ต้องการร่ม ต่อไปคือ Foreign นะครับ เป็นแพ็คที่ผมชอบมากๆเลยล่ะแพ็คนี้ แต่เขามีข้อเสียของเขานะครับ ที่ผมชอบสุดก็คือ gameplay การเปิดห้องให้คนเช่า ซึ่งเป็นระบบที่ผมต้องการมานานมากๆแล้วล่ะ เราสามารถเปิดห้องเช่าให้ซิมคนอื่นได้นะครับ เขาก็จะจ่ายค่าเช่าเรา กำหนดระยะเวลาได้ แล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆในหอพัก เช่นไม่ให้เลี้ยงสัตว์ ถ้าฝ่าฝืนนะครับ ก็จะต้องจ่ายค่าปรับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเป็นเจ้าของหอพักเพราะมันยุ่งยากใช่ไหมเราก็เป็นผู้เช่าก็ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของหอพักนะครับ ลูกบ้านเขาก็จะเรียกเราไปซ่อมของต่างๆนานาในห้องเขา เราก็ต้องไปซ่อมให้เขานะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ยุ่งยากนะครับ ข้อเสียนะครับ ผมว่าคือแผนที่ใหม่ แผนที่นี้คือจริงๆสวยมากนะครับ แล้วมันควรจะเป็นแผนที่ที่ผมชอบที่สุดด้วยซ้ำแต่ว่ามันสวยแต่ตานะครับ เรากดอะไรไม่ได้เลย แบบเป็น rabbit hole อะครับผม ร้านค้าจริงๆเขาสามารถทำให้มีร้านค้าหลากหลายได้ แบบมีหลายร้านเลยใช่ไหมเขาก็ไม่ทำนะครับผมแล้วก็มีแบบร้านค้ามีที่นั่งคนเดินไปมาอย่างเงี้ย ผมว่ามันได้อารมณ์นะแบบนั้นน่ะ แต่เขาไม่ทำไงเป็นร้านโล่งๆ อันนี้คือเซ็งมากนะ เวลาผมเล่นน่ะ คือตอนเข้ามาในเมืองครั้งแรกผมเฮ้ยแบบเฮ้ยมันสวยขนาดนี้เนี่ยเขาทำดีจริงๆเลย แต่พอเล่นจริงๆอ่ะโอ้โห แบบว่าไปเดินตลาดก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ต่อไปนะครับก็คือ Life and Death นะครับ ในแพ็คนี้มีจุดเด่นหลายอย่างเลยล่ะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือแผนที่ใหม่ ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโรมาเนีย ผมชอบนะครับ แบ่งเป็นโซนนะ คือโซนที่คนอยู่กับโซนที่ผีอยู่นะครับ ทั้ง2โซนนี้มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลย ที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นงานศพ พอซิมเราตายนะครับ ก็จะกลายเป็นผี เราจัดงานศพให้สัตว์เลี้ยงก็ได้นะ ทีนี้หลังจากเราตายแล้วเนี่ย ญาติพี่น้องเรานะครับ ที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะสามารถโทรจัดงานศพได้ โดยเรากำหนดได้ด้วยนะ ว่าคนที่จะมางานศพตั้งแต่งกายสุภาพ คือจะแต่งชุดดำเท่านั้นนะครับ หรือจะแต่งชุดอะไรมาก็ได้ ซึ่งพูดตรงๆเนาะ ถ้าเป็นแพ็คอื่นเนี่ยงานศพแบบนี้เราคงได้แค่ Rabbit Hole ที่เป็นโบสถ์แค่นั้นจบ นอกจากนี้นะครับ เวลาซิมเราตาย จะมีตัวเลือกใหม่เพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถช่วยชีวิตคนที่ตายได้นะครับ ก็คือ Challenge Grim Reaper เช่นการแข่งหมากรุกนะครับ หรือเล่นปิงปอง ตราบใดที่ของเหล่านี้อยู่ใกล้ๆนะ เช่นนะครับ ถ้าเราจะเล่นปิงปอง ก็ต้องมีโต๊ะปิงปองด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะ Grim Reaper เขาก็จะชุบชีวิตคนตายขึ้นมาเลย แพ็คนี้มีอาชีพใหม่ด้วยนะ 2 อาชีพนะครับก็คือ Grim Reaper กับสัปเหร่อ สัปเหร่อไม่มีอะไรนะครับ ส่งซิมไปทำงานปกติ แต่อาชีพ Grim Reaper เนี่ยเจ๋งเลยละ เราได้แต่งตัวเป็นยมทูตเลยนะครับ แล้วหน้าที่ของเราก็คือการไปเก็บวิญญาณ โอ้โห เท่มากเลยนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเล่นเป็นผีได้ด้วย คือเราสร้างตัวละครเป็นผีเลยนะครับ โดยกำหนดได้นะว่าเราเสียชีวิตจากอะไรด้วย ถ้าซิมที่เรากลายเป็นผีนะครับ เราก็เล่นต่อได้เลย Get Together นะครับ เป็นภาคที่ผมชอบมากๆ แล้วบอกทุกคนเลยว่าภาคนี้ต้องมี เพราะว่าจุดเด่นเลยนะครับ คือการสร้างคลับ แล้วให้คนในคลับนะครับทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้ ผมอธิบายง่ายๆเลยนะครับ เช่น ผมมาเที่ยวบาร์คนเดียวแล้วเหงาใช่ไหม ผมก็สร้างกลุ่มขึ้นมา แล้วกำหนดว่าในกลุ่มนี้นะครับ จะมีใครเป็นสมาชิกได้บ้าง เช่น ผมกำหนดว่าต้องเป็น fairy เท่านั้น แล้วก็เลือกกิจกรรม ผมเลือกเต้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลือกคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก เห็นไหมครับ เขาจะคัดคนมาแต่คนที่เป็น fairy เท่านั้นนะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับเขานะครับ หรือแม้แต่รู้จักกันเลย พอเข้ามานะครับ เขาก็จะมาเต้น แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเต้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะครับ เขาก็จะทำอย่างอื่นด้วย นอกจากเราจะกำหนดนะครับ เช่นห้ามกิน เขาก็จะไม่กิน แล้วนอกจากนี้นะครับ การอยู่ในคลับยังได้แต้มมาซื้อทาสต่างๆ ได้ด้วย เช่นอันนี้เป็นการทักทายในคลับของผมนะครับ ข้อดีอีกอย่างของภาคนี้ก็คือ แผนที่ใหม่นะครับ แผนที่เขาใหญ่แล้วก็สวยมากด้วยละ ต่อไปคือ Business and Hobby นะครับ ภาคนี้ผมชอบมากเลยละ เพราะว่าเขาให้เราเปิดร้านที่บ้านได้ ซึ่งใครอยากทำธุรกิจขนาดเล็กในเกมนะครับ ก็สามารถทำได้สบายเลย แล้วก็ทำได้หลายธุรกิจด้วยนะ อย่างที่ผมทำอยู่นะครับ คือร้านขาย candy แล้วก็เป็นคาเฟ่เล็กๆนะครับ มีที่ให้คนซื้อชาไข่มุกด้วยนะ ถ้าเราจะขายอะไรนะครับ เราก็เอาของนั้นๆใส่เข้าไปในตู้โชว์ คนเขาก็จะเดินมาซื้อของเขาเอง พอซื้อเสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดเรามีโต๊ะให้เขานั่งทาน เขาก็จะนั่งคุยกันได้อารมณ์อยู่นะ แล้วในแพ็คนี้นะครับ เขามี skill ใหม่อยู่ 2 skill ก็คือ skill ปั้นหม้อดินเผา แล้วก็ skill สักรอยบนตัว ทั้ง 2 skill นี้นะครับ เราสามารถเอามาเปิดกิจการได้เหมือนกัน ใครอยากเป็นช่างสักนะ นี่แหละ แพ็คนี้เราก็จะได้เป็นแล้วแน่นอน ต่อไปนะครับเป็นแพ็คที่ผมชอบมากๆก็คือ Cottage Living จะเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในชนบทนะครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แล้วก็เอาไข่ไปขายแบบนั้น มีสัตว์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่หลายชนิดนะครับ คือ 1. ไก่ เราสามารถเอาไข่ไก่ไปขายได้นะครับ วัวก็จะรีดนมวัวไปขายได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีลามะ กระต่ายนก แล้วก็สุนัขจิ้งจอก นกกับกระต่ายนะครับ เราจะสามารถผูกมิตรได้นะ ถ้าความสัมพันธ์ดีก็จะเอาบ้านกระต่ายหรือว่าบ้านนกเนี่ยมาไว้ในบ้านเราได้เลย เรียกเขามาเล่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถวางไว้ในตัวบ้านได้นะ คือได้เฉพาะในบริเวณนะครับ น่ารักมากเลยล่ะ ส่วนสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเราจะต้องระวังไม่ให้เขามากินไก่เรานะครับ เป็นคนไม่ดีประมาณนี้นะครับ แต่เราผูกมิตรกับสุนัขจิ้งจอกได้นะ การปลูกผักในแพ็คนี้นะครับ เราจะปลูกผักขนาดใหญ่ได้ โดยเมล็ดที่จะใช้ในการปลูกจะเป็นคนละเมล็ดกับพืชปกตินะครับ เวลาจะซื้อเมล็ดก็ต้องดูให้ดีนะ จุดเด่นอีกอย่างคือแผนที่ใหม่ ผมว่าเมืองนี้ร่มรื่นนะครับ สวยแล้วก็เป็นเมืองโปรดผมเลยล่ะ อีกอย่างที่น่าสนใจในแพ็คนี้ก็คือ canning นะครับ ซึ่งก็คือการปรุงอาหารบรรจุใส่ขวด เช่นนะครับ ผมเอาผลผลิตที่เราปลูกเนี่ย ไปเป็นแยมใช่ไหม หรือซอสต่างๆนะครับ ก็สามารถเอาไปขายได้ ใครที่มีแพ็ค Hobby and Business นะครับ เราเปิดร้านเล็กๆหน้าบ้าน ตั้งขายแยมได้เลย ถ้าขายหมดใช่ไหมเราก็ปิดร้าน มันได้อารมณ์ไหมเจ๋งไหม คือปลูกผักผลไม้นะครับ แล้วก็เอาผลผลิตมาแปรรูป แล้วก็ขายเองอีกอ่ะ อันดับหนึ่งนะครับคือ Season นะครับ แพ็คนี้บอกเลยโอ้โหลำบากใจมากๆเลยว่าจะให้ใครเป็นอันดับหนึ่งดีนะครับ แต่ว่า Season นะครับผมเป็นแพ็คที่ทุกคนควรจะมีนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเขาก็คือ เขาจะเพิ่มฤดูกาลเข้าไป โดยจะมีฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนนะครับ ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว แต่แพ็คนี้ไม่มีแผนที่ใหม่นะครับ ต้องบอกก่อนนะ ก็คือไม่มีเมืองใหม่อะครับผม แต่บอกเลยว่ามันทำให้การเล่นเนี่ยเล่นได้อารมณ์จริงๆ ลองคิดง่ายๆนะครับ เราเล่น The Sims ไปเรื่อยๆ เหมือนปีนึงก็ไม่ได้ผ่านไปนะ เพราะทุกวันเหมือนกันหมดนี่ แต่ซีซั่นจะให้อารมณ์ของการเวลาเข้าไปนะครับ แรกๆเราอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะเป็นฤดูใบไม้ผลิไง ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ แต่พอถึงฤดูร้อนนะครับ อากาศก็จะร้อน เราก็จะเริ่มเห็นคนซิมคนอื่นๆเนี่ยเขาแต่งตัวชุดหน้าร้อนเดินกันบนถนน ฤดูหนาวก็จะมีเทศกาลคล้ายกับวันคริสต์มาสด้วย แล้วก็มีหิมะตกนะครับ แล้วก็มีFather Winter ซึ่งจะคล้ายกับซานตาคลอสเลยล่ะ ทีนี้บางคนอาจจะบอกเราไม่ชอบเทศกาลแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราสร้างวันพิเศษขึ้นมาได้เองเลย <laughs> มันสุดยอดมากแล้วเรากำหนดได้เลยนะครับ ว่าวันเนี้ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง